หลังเนี่ยมันเห็นผลชัดเจนว่า กระทบน้อยมากนะครับแทบจะไม่กระทบเลยตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการฉีดวัคซีนตอนนี้เนี่ยมันจะต้องภูเก็ตเขาได้ฉีดก่อนเพราะว่าเขาจะเปิดจังหวัดของเขาเพื่อจะรับนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเร่งลงรณรงค์ก็คือว่าอยากจะให้เรารีบลงเดี๋ยวถ้ามันเหลือเราจับโยกกลับขึ้นมาได้แต่ขอให้มีชื่อไว้ก่อนก็คือเป็นการยืนยันตัวตนว่าลงเรื่องฉีดวัคซีน กลายเป็นว่าต้องมารักษา กลายเป็นว่าจะต้องมาดูแลคนป่วย เขาเหมือนเขาไม่ไว้ใจผู้ว่าเหมือนเขาไม่ไว้ใจนายอำเภอเหมือนเขาไม่ไว้ใจผู้การเขาไปร้องสำนักนายกนู่นแล้วสำนักนายกส่งหนังสือกลับมาผู้เหล่านั้นไปทำอะไรกัน วังวิเศษก็เหมือนกันครับในลาย278เนี่ย มันเป็นที่เพ่งเล็งแล้วลือกันหึงว่ามันเกิดจากอะไรอันนี้พูดตรงๆว่าเกิดจาก ไปเล่นการพนันมา พูดตรงๆไปก่อนอันนี้ผมพูดชอบพูดตรงๆนะครับแต่เราไม่สามารถระบุได้ว่าเขาไปเล่นอะไรอย่างนั้นอย่างไรอะไรยังไงแต่ว่าคนที่ภายนอกเขาดูเขารู้กันที่เขาลือกันมาว่าเป็นอย่างนั้นไป ทีนี้ในข้อเท็จจริงเนี่ยเป็นอย่างไรไอ้นั้นก็ค่อยว่ากันไปในการสืบแต่สิ่งที่ผม อยากจะมาย้ำพวกเราก็คือว่า
ได้นะ ได้ตรงนี้นะตรงนี้ ตรงนี้เราตรงนี้ได้เห็น ก็เดินขึ้นมา จิตซ้ายดิ รถมารับ
อืมนั่นแหละนายเดินนี่วันนี้กลับไปกักตัว
ไม่อันนี้ไกลแล้วเลย
อืม
กักตัวก็ไม่รับ
พ้นออกเลยอ่ะ
อืม
วิ่งต่างวันรถเฝ้าเจ็ด
นี่
มานี่ป้าข้าวก็มาเล่นเอง
นี่ขอบคุณมากมีแล้วนะครับแล้ว
กับผม
ค่ะค่ะค่ะมีเล่นในรถ
เอามายืดใส่รถกินมา
อันมาจากมาตัดยางหน่อยอะ
อะไรตัดทีนี้
เลยได้ตัดไหมคะ
ได้ตัดครับ
แล้วก็
อ๋อแล้วนี่ป้าเราเครื่องได้ไหมอันนั้น ป้าเราเครื่องไม่ได้เหรอ
นี่ก็ไม่เคย
มาจากนู่นเกยมาจากนู่นซึ่งมาจากนี่ใช่
อ่า
เดี๋ยวเขาจะทำหน้าที่เราไม่โกรธ
พร้อมที่จะปฏิบัติตามเลยนะ
ได้ครับเราทำงานแต่ยังเรา
จ้า
ตรงนี้เดินไกลมาไหมคะเดินมาไกลไหม
ไม่เคย
ได้จำปาเลยกันนี้ไหม
นั่นเสียงอยู่นู่น
เออ
เสียงมี
เรามาจากหลงที่นู้น
อันหน้าเลย
มันจะของที่นู้นจากสถาบัน
แต่งตัว
อ๋อแล้วถึงเอารถมาจอดไว้ไหน
บานกันนี้เรียกว่าผมไปจีดไอ้หนูเรียกว่า
มันกินติดไปที่นี่
ผมไปจีดไหมเรียกว่า
อันนี้เราอยู่แต่หนังน้อยเลยแต่ว่า
ถึงเอารถมาจอดไว้ไหน
เราจะนี่
ไม่ใช่
อ๋อรถมาจอดไว้ตานู้นถึงเดินไป
เดิน
เดินไปไกลไหมคะ
นั่นนะครับเพื่อนยังไม่เคย
โอ้เต้
เออแต่ว่าใครยินดีเลยนะ
ครับไม่ปกติ
เพื่อ
หน้าที่แล้วก็ทำหน้าที่
เออ
ตาดูเอา
เออดีดีดี
เราบอกกันแล้วก็ไม่เชื่อ
นั่นแหละ
เออค่ะ
เราบอกกันแล้วก็ไม่เชื่อ
เราบอกกันไม่เร็วจะไปไหนอย่าไปบ้านใกล้ไปลบไปถึงบ้านอยู่แต่บ้าน
อันนี้หมอมจะทำพัดก็ไม่เชื่อนี่
เออตึงอันโยด้วยกันเดินติดกันไล่คนไม้
นี่
แต่ตา
นี้แถวนี้
ไปแต่ตั้งมูดิเป้เรากล้าตั้งมูดิเป้เดียว
ยังแต่ตาบ้านนอกเลยอ๋อจ้านไม่จะไปหรือก็
ตัวนั้น
อ๋อเออ
ไม่เดี๋ยวมา
ก็ขี้
ชุดคัดกรองเฝ้าระวัง
ไม่ต้องไปไหนกันเลย
อืม
ไปกันเลย
มาเจ้านี้ไม่มีอะไรที่เขาจะบอกบ้านติดเราเดินไหมบ้านกักเชื้อ
บ้านเนี่ย
ป่าหมดแล้วจริงผมก็หลังเลยไหม
ไม่ปลึกค่ะอ๋อเหรอไม่ปลึกไหม
ตรงนี้มันเป็นเกตเด็กนู้นก็ดัง
ตรงนี้ปิดกันนะ
ตีหน้าบ้านเจืองตีบ้านเจืองตรงนี้ก็ปิดกันก้าต่างเส้นก้อยวิ่งเส้นดำนี่เส้นเดียว
ครับ
อ่า
ตรงนั้นคือเปิดอยู่
เยอะมาก
ค่ะ
มันนี่ก้าวมาต่างนู่นติงแล้วแล้วถึงติดตรงป่าแล้วมาต่างนี้
เออ ค่ะ ขี้หมู่บ้านละ
ครับตอนนี้ที่ตำบลก้อยเทศเองตอนนี้มีผู้ติดเชื้อแล้ว99รายนะเมื่อวานนะครับข้อมูลจากสสจ.จังหวัดตรัง ได้
อ่า
แถลงข่าวไปแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผลที่จะออกในวันนี้ผมก็ยังไม่ทราบว่าอย่างขี้ได้แต่มีผู้ติดเชื้อแน่นอนก็คือ
อ่า
จำนวนหลายคนแน่นอนในตำบลเขาวิเศษนี้
ค่ะ
เพราะว่าคือมันเป็นคลัสเตอร์ที่ใหญ่พอสมควร
ค่ะ
จากที่ว่าคือหลายคนก็คือคนที่ติดเชื้อวันแรกไม่รู้ตัว
อ่า
แล้วก็ไปพบปะปักพวกพี่น้องมวลชนทั้งหลายในพื้นที่เขาวิเศษนี้
ค่ะ
เป็นเจ้าหมู่บ้านแล้วที่ว่าติดแน่นอนก็คือมีหมู่3 หมู่4หมู่3หมู่4หมู่ 17
หมู่เจ็ด เจ็ด หมู่เจ็ดด้วยนี่
ไม่
หมู่
นี่หมู่เจ็ดตรงนี้
หมู่สิบเต้นี่
14ครับตรงนี้หมู่ 14
เอ
หมู่ 17เดียวหนู
ครับ หมู่ 17 ติดไปแล้วแล้วก็หมู่
อหมู่เจ็ดตรง หมู่ 14
มีหมู่
หมู่17หมู่ 4หมู่ 8
ตอนนี้ที่จะเพิ่มก็คือมีหมู่
บันจ้าง
วังมะปรางก็มีหมู่วังมะปราง
หมู่8 บันจ้าง
แล้วก็หมู่7วังมะปรางนะครับเมื่อวานพ้นออกไปแล้ว
อ๋อ
แต่จะออกวันนี้แล้วก็คงจะเป็นน่าจะเป็นหมู่ที่หมู่6หมู่จีเวตก็วิเศษ
อ๋อ
ก็มี 1คนด้วยนะครับแต่ว่าสามเก้าพ้นออกแล้วแต่วันนี้ยังไม่ได้เลขเก้าที่
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าผู้ที่กักตัวหรือว่าผู้ที่ตรวจ เขาเรียกทำสวอปวันนี้นะครับเวลา9ถึงที่ว่าละ9ในการถึงที่3วันนี้ก็ทำที่วังหนองน้ำอีกครั้งหนึ่ง
วังน้ำ
อ่า
นะครับผู้ที่เสี่ยงก็จะเดินทางไปในวันนี้ด้วย
อ่าค่ะ
นะครับ
ถึงกรณีในช่วง
ตอนนี้ก็คือพยายามแนะนำว่าคนเรืออย่าตูดกันนะครับเชื้อนี้ก็เหมือนอุบัติเหตุแต่มันเกิดขึ้นทุกคนไม่อยากให้เกิด
อ่า ค่ะ
นะครับ เกิดมาแล้วก็คือต้องช่วยกันแก้นะครับผมเองก็ลงพื้นที่มาตั้ง5-6
ค่ะ
วันที่ผ่านมาก็คือช่วยกันฉีดยาฆ่าผลเชื้อฆ่า
อ่า
นะครับผลยาฆ่าเชื้อนะครับในพื้นที่ทุกครัวเรือนตีติดเชื้อและก็ผู้ที่กักตัว
อืมค่ะซึ่งนี่ที่เรากันโหลกถอนี่คือเรากันบันเปลือคะกัน
ครับ
เนี่ย
ครับ
ไม่ให้เฉือมกันบันเปลือ
ก็ตอนนี้น่าจะคือตามจริงก็คือต้องทำฝ่ายปกครองคือผู้ใหญ่บ้านนะครับก็มีนโยบายแต่คือไม่อยากให้คนปลุกปลานนะครับ
อ่า อ่า
เพราะว่ามันมีการเดินทางเข้าออกกันมากนะครับ
อ๋อหมายถึงว่าแบบไม่ให้คนเข้าหนอเข้าไปในหมู่บ้านวัดแล้วไงใช่ไหม
ครับใช่ครับคือไม่อยากให้คุณน้องมาติดเชื้ออีกอ่ะ
อ่าค่ะ
บางทีญาติมาจากต่างจังหวัดทุ่งไส้ก็คือ
อย่าติดเชื้อเพิ่ม
กลัวมาเยี่ยมปะเนี้ยพวกเราเป็นปลื้มมั่งมาตึงบางทีอาจจะพลาดไปได้ปะเนี้ย
อ่า
นะครับก็คงจะเป็นปะนั้น
ก็ถือว่าเป็นการปิดหมู่บ้านเลยนะกันนั้นหมู่ใครหมู่มันกันแต่เขาทำแบบเนี้ยนะ
ก็คือยังไม่ปิดเสียทีเดียวก็คือปิดเจ้าโบบางเส้นทางแต่ว่าเขาสำคัญก็คือชาวบ้านยังออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้แต่
อ่า อ่า
ปิดไปจะล่อ
ว่าก็ไม่ ปิดเจ้าโบเส้นทางบางเส้นทางเท่านั้นไม่ได้ปิดทุกเส้นทาง
ค่ะ แต่ว่าเจตนาคือคนข้างนอกก็ไม่อยากให้เข้ามา
คือบอกให้ได้ทราบว่าคือหมู่นี้ตอนนี้มีผู้ติดเชื้อแล้วเราก็คือไม่อยากให้กระยายไปมากกว่านี้นะครับ
อ่า ค่ะ
ชื่นแล้ว
ค่ะ
คือครับ
ค่ะเออค่ะ ได้ได้ได้ค่ะ
โดแล้วกดหมูตราไหมเนี่ย
ครับครับ
ดูเลย
เดี๋ยวเราก้าวเดี๋ยวหมู่14ตรงนั้น
คิดแน่ตานามา ต้มเกี๊ยก
ครับ
บ้านนี่ไม่ตีไม่ตีจับหรือกล้องก็ใกล้กันไปปะนั้น
มันค่ะ
ไม่ใจใกล้ได้นี่แต่ว่าเรื่อยๆมันถ้าคนมันไม่ไกลมากเลยในตีเตี้ยวนี้ก็กลัวกัน
เออ ค่ะเออ
ไม่เราใกล้อนุรันนี้นู้ก็หยุดนะ
อ๋อ อ๋อนี่ร้านค้า
แต่นี่มันใกล้ของเองมันก็ใกล้ได้เลยเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็หยุดไปตั้งแต่วันเกิดเหตุนู้นเนี่ย
ค่ะ
กันว่าอยากมันหวานบางทีคนโน้แต่เก้าวันนี้แต่เก้าวันนั้น
อ๋อค่ะเราไม่ใช่กักตัวเองไม่ใช่อะไรใช่ไหม กักตัวเองไหมคะ
กันนะเนี่ยไม่ใช่ไปโจ้ไปไหนกัน
อ๋อค่ะ
อันได้ก็เลยมี
<laughs>
นี่เจอกันเถอะ
ค่ะหมากไหมเป็นปลื้มมั้งคะเงียบเลยใช่ไหม
เงียบค่ะไปเที่ยวลูก
<laughs> เออค่ะ เดี๋ยวกัน
ไม่ละกันเจ็ดโมงค่ะแต่ป้องป้องป้องอ่ะ
อ๋อต้องเช็ดแอลกอฮอล์กันเลยค่ะ